กลับมาแล้วค่ะในช่วงนี้นะคะ ช่วงที่ 3 ของรายการเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเบลพาคุณผู้ชมนะคะ มายังบ้านบ้านหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ยได้ทำการใช้บ้านสุนัขจริง ๆ แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเจ้าของอยู่ที่นี่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่เบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ล ชื่อเหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พี่โอมาด้วยนะคะ ต้องบอกว่าที่บ้านหลังนี้นะคะพี่เบลเองเนี่ยได้ซื้อบ้านจากพี่โอมาเป็นบ้านน้องหมาต้องถามก่อนดีกว่าว่าก่อนที่คิดจะซื้อบ้านน้องหมาเนี่ยมาใช้เนี่ยตอนนั้นเราทำไมถึงเริ่มต้นที่จะคิดนำมาใช้อะคะพี่เบลคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เกิดจากว่าเราอยากจะเลี้ยงเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะเรามีอีกตัวนึงเลี้ยงเพิ่มแล้วก็
อืม ค่ะ
คือถ้าเป็น2ตัวเนี่ยเราก็อยากให้อยู่เป็นสัดส่วน
อื
ค่ะเพราะว่าเวลาหน้าเขาผลัดขนเนี่ยขนเขาจะเยอะมาก
ม อืม อืมอืมอืม
เลี้ยงในบ้านไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะสร้างบ้านให้สุนัขอยู่ค่ะ
อืมคือตอนนี้มีสุนัขทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย
2ตัวค่ะ
สองตัวเลี้ยงที่เลี้ยงนี่คือเป็นพันธุ์อะไรคะ
แจ็ครัสเซลค่ะ
แจ็ครัสเซลนั่นเองจะบอกว่าปกติก่อนที่จะไม่ได้มีบ้านสุนัขพี่เบลนำน้องหมานอนที่ไหนหรือว่าเลี้ยงดูเขายังไงเอ่ยก่อนหน้านั้น
ค่ะ อ๋อ ตัวยูมิเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเลี้ยงไว้ในบ้านค่ะอยู่ด้วยกันเลยค่ะแล้วก็มีที่นอนอยู่ในบ้านของเขา
อืม ค่ะ อือหือ อืม
แต่เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเรามีอีกตัวหนึ่งเพิ่ม
ค่ะ
ซึ่งเราไม่สามารถเอาเขาอยู่ด้วยกัน2ตัวได้
อืมอืม
ก็เลยต้องสร้างบ้านให้เขานะคะกินอืยู่ในบ้านเหมือนละคนเลยค่ะ
อ ม เหมือนคนเลยจริงๆแล้วการที่มีบ้านสุนัขหรือว่าไม่มีเนี่ยพี่เบลคิดว่าแบบไหนที่ดีกว่า
มีบ้านสุนัขดีกว่าแน่นอนค่ะ
อืมอือหือ
แต่เจ้าของต้องใจแข็งหน่อยนะคะ
อือหืออือหืออือหือเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วยิ่งโดยเฉพาะพันธุ์แจ็ครัสเซลเนี่ยเขาจะเป็นสุนัขที่รักอิสระ
ค่ะ อืมอือหือ
ไม่ชอบอยู่ในกรงหรือว่าถูกกักขัง
อือหืออือหือ อือหือ
แต่ว่าถ้าเรา อยากจะให้ฝึกนิสัยเขาเนี่ยเราก็ควรจะให้เขาอยู่ในบ้านที่ลักษณะเหมือนกับบ้านคนจริงๆอย่างนี้ลักษณะแบบนี้ค่ะ
อือหือ อืม อือหือแล้วปกตินิสัยเขาจริงๆเนี่ยเขาจะเข้าบ้านช่วงเวลาไหนคะพี่เบลคะหรือว่าเขาจะทำกิจกรรมอะไรอะไรในบ้านของเขาบ้างที่แบบส่วนมากเลย
บ้านที่เขาอยู่ตอนนี้นะคะ
ใช่
จริงๆแล้วตอนเช้าเนี่ยเราจะปล่อยเขาไปขับถ่ายนอกบ้านเขาจะมีเวลาของเขาค่ะแล้วก็ทานอาหารส่วนเวลาเราออกจากบ้านไปเนี่ยเราก็จะเก็บเขาเข้าบ้านเขา
อืม อือหือ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็พอเรากลับมาจากข้างนอกเนี่ยเราก็จะปล่อยเขาออกมาเล่น
อือหือ อื
นะคะ
ม
แล้วก็สักประมาณ 6:30 ถึงทุ่มหนึ่งเราก็เก็บเขาเข้านอนค่ะเขาจะนอนเป็นเวลาค่ะ
อื มอือหือเมื่อกี้หนูไปดูที่บ้านพี่โอมาค่ะก็คือว่าคือสุนัขบางบ้านสุนัขบางหลังเนี่ยจะมีแบบติดแอร์ด้วยติดพัดลมติดพัดลมดูดของพี่เบลนี่เราติดเครื่องปรับอากาศแบบนี้ไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
ค่ะ คือเราติดพัดลมค่ะติดพัดลมให้แล้วก็ติดโคมไฟให้ค่ะ
อือหือ อือหือ อืมน่ารักมากๆเลยต้องถามพี่เบลดีกว่าว่าหลังจากที่ ซื้อบ้านน้องหมามาลองใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่เบลคะ
ดีค่ะเพราะว่าเขามีระเบียบมากขึ้น
อือหือ อือหือ
แล้วก็ไม่ทำให้บ้านสกปรกเพราะปกติถ้าเลี้ยงในบ้านเนี่ยบ้านจะค่อนข้างจะมีขนแล้วก็บางทีก็
อือหือ อืม
ต้องทำความสะอาดมากกว่าเดิมแต่ว่าเนื่องจากเขามีบ้านแล้วเนี่ยเราก็ลดปัญหานี้ลงไปได้เยอะเลยค่ะ
อืม ดีเลยใช่ไหมโอ้โหเจ้าของนั่งอยู่ตรงนี้นะคะต้องถามดีกว่าว่าเจ้าของฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะดีใจมากค่ะจริงๆแบบดีใจที่สุดคือแบบว่าลูกค้าถูกใจแล้วก็แบบน้องหมาอยู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
ควรทำ <laughs> อือหือ อืมเราจริงๆแล้วพอมาเห็นจริงๆตอนที่เขาเลี้ยงแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าอยากที่จะปรับปรุงสินค้าของเรายังไงบ้างไหมเอ่ย
บางทีแบบเรื่องการปรับปรุงเราอาจจะไม่รู้ดีเท่ากับแบบลูกค้าบางทีจะได้รับไอเดียแบบนี้จากลูกค้าค่ะอย่างแบบพี่เบลใช้ไปสักพักนึงพี่เบลอาจจะบอกว่า
อืม
เห็นไหม
คุณโอมันเป็นอย่างนี้นะน่าจะปรับอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ปรับพยายามปรับตามที่ลูกค้าแนะนำมา
อืม อืมอืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่เบลล่ะคะใช้แล้วมีอะไรที่ควรจะปรับปรุงไหมหรือว่าเพิ่มเติมเข้ามาในบ้านของสุนัขบ้างเอ่ย
อันนี้ option เพิ่มเติมเนี่ยคือเราไม่ได้เลือกไว้จริงๆเขามีให้พร้อมเราพร้อมสับเลยนะคะเช่นสมมติหน้าฝนเนี่ยเราก็ควรจะติดมูลี่ได้เวลาเรามีหน้าต่างมุ้งลวดใช่ไหมคะฝนจะไม่สาดแต่เนื่องจากว่าตอนนี้เรามันเป็นหน้าร้อนแล้วก็เราก็เลยคิดว่ายังไม่ติดจริงๆน่ะถ้าเกิดเราจะเพิ่มเติมอะไรเนี่ยเราถามจากโอได้เลยเขาจะมีข้อแนะนำให้ค่ะ
อือหือ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อื มอืม
ค่ะ
ความแข็งแรงคงทนนี่คือเป็นยังไงบ้างคะ
มั่นใจได้เลยค่ะเพราะว่าใช้วัสดุที่บ้านคน
มั่นใจ อือหือ
ทำเลยอะค่ะ
นี่ใช้มากี่ปีแล้วคะพี่เบลคะ
โอ้ยเพิ่งได้มาเนาะโอเนาะ
เพิ่งได้มา
เดือนเดือนสองเดือนเนาะ
ได้ ประมาณ2 เดือนเนาะ
ใช่สองเดือน
ได้ 2 เดือนแล้วค่ะ
มีการตกแต่งอะไรพิเศษเข้ามาในบ้านน้องหมาไหมคะ
ยังค่ะเพราะว่าตอนเราสั่งนี่เราสั่งพร้อมแล้วเนาะครบทุกอย่างนะคะที่เราอยากได้ค่ะ
อือหือ อื ม ก็มีแค่แบบอาจจะซื้อพวกอาจจะมีฟูกเล็กๆหรือเปล่าหรือว่าไงเอ่ย
อ๋อก็มีที่นอนของเขาค่ะ
อื
แล้วก็มีตุ๊กตาของเขาที่เขาเล่นประจำแล้วก็มีฟุตบอลของเขาที่เขาเล่นประจำอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็อยู่ในนั้นแล้วเขาก็เล่นของเขาได้เลยค่ะ
ม อือหือ อืม อืม ค่ะพูดถึงความสะอาดดีกว่าอย่างเช่นการทำความสะอาดบ้านเนี่ยนะคะในอย่างบ้านน้องหมาเนี่ยทำยังไงหรือว่าทำบ่อยแค่ไหนอะคะ
เดี๋ยวพี่เบลพาไปดู
ได
มันจะมีช่องเปิดทำความสะอาดได้เลย
้เลย ค่ะ อือหือ
คือเราล้างบ้านได้เลยเพราะว่าพื้นทำด้วยเจ้าวัสดุอะไรนะ
เป็นวีว่าบอร์ด
อ
เป็นวิบบอกใชื
ไม้ผสมซีเมนต์แล้วเราก็ปูกระ
ม
่
เบื้องของพี่เบลก็ปูกระเบื้องทับ
อื
ปูกระเบื้องทับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เบลสามารถที่จะเอาน้ำเนี่ยเข้าไปล้างได้เลย
มอืมอืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มันจะมีทางประตูทางออกที่น้ำไหลออกมาได้เลย
ไหลออกมาได้เลย
แล้วก็เปิดหน้าต่างไว้เดี๋ยวมันก็แห้งค่ะมันก็เหมือนบ้านคนนะคะ
อืม ใช่จริงๆการปูกระเบื้องหรือว่าไม่ปูเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะคะพี่โอ
อืม
มันเหมือนกันเลย คือถ้าพูดถึงว่าการใช้งานหรือการทำความสะอาดเหมือนกันเลยอะน้องเบลแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
คือบางทีลูกค้าต้องการปูกระเบื้องคือสวยกว่าไงคะคือถ้าเป็นพื้นวีว่าบอร์ดมันจะเป็นสีเหมือนซีเมนต์
อื ม อ๋อ
บางทีแบบปูกระเบื้องก็เวลาเราเช็ดก็ยังสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าจริงๆการปูกระเบื้องทำให้เวลาเขาเดินมันจะลื่นๆไหมคะหรือว่าเราต้องมีอะไรมาปูอีก
ไม่ค่ะเราต้องเลือกกระเบื้องที่แบบมีลายนิดนึงเราต้องลูบแล้วรู้เลยอะค่ะว่ามันต้องไม่ลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออืม อือหือ
ก็คือเลือกกระเบื้องห้องน้ำเพราะว่าเปียกน้ำแล้วไม่ลื่นเท่าไหร่แต่ว่า
อืม
พื้นที่บ้านสุนัขไม่ได้กว้างมากค่ะไม่ใช่จังหวะที่แบบน้องหมาวิ่งได้อะไรเงี้ยคือแบบเข้าไปก็ไม่ได้ลื่นนะคะ
อือหือ อืม อืมฮึอืมฮึหลังจากที่เปลี่ยนดีกว่าอย่างเช่นตอนแรกที่เลี้ยงสุนัขไว้ในบ้านนอนที่บ้านแต่ว่าพอหลังจากที่เขาเนี่ยได้มีบ้านเป็นของตัวเองเขาต้องปรับตัวเยอะไหมคะน้องหมา
ค่ะ ใหม่ๆก็เยอะค่ะ
ยังไงเอ่ย
เขาก็จะร้อง เพราะว่าเขาก็ไม่เคยอยู่ในบ้านเล็กๆนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะร้อง
ร้อง อืม อือหือ
แต่ถ้าสมมติว่าร้องเรียกให้เราไปเปิดให้
อ
เราต้อืงถึงบอกตั้งแต่แรกว่าเราต้องใจแข็ง
ม อือหือ
ถ้าเราใจแข็งสักประมาณ 2-3 วันหรือถึงอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาก็จะอยู่
2-3 วันถึงอาทิตย์หนึ่งที่เขาจะ
ใช่ค่ะ
ใช่จริงๆประมาณ
ปรับตัวได้
ก็จะปรับตัวได้
นั้นเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเราเลี้ยงเขามาอย่างเงี้ยค่ะเราจะทราบใหืม่ๆเขาจะไม่ยอมหรอกค่ะเพราะว่าเขาเคยวิ่งเล่นได้ตลอดแล้วก็ตอนหลังก็เข้าไปอยู่ในบ้าน
อ ม อือหือ อื
เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
มเล็กๆใช่ไหมคะอืม พี่เบลเป็นคนคนหนึ่งที่เลี้ยงสุนัขแล้วเวลานอนต้องนอนกับเขาหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องนอน
ถ้าตัวนี้ตอนแรกอะใช่
อือหือ
ตอนแรกเลยตอนได้ใหม่ๆใช่เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้บ้านน้องโอเนาะ
ค่ะ อือหือ
ค่ะยังไม่ได้
ไม่ได้บ้านน้องโอก็ถ้าเลี้ยงข้างนอกเนี่ยยุงจะกัด
อืม